ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับมา พบกับแนวทางนะครับพระวัดป่านะครับผมพระวัดป่ากุฏิร้างนะครับผม ฉายาพระวัดป่ากุฏิร้างนะครับ ทำไมถึงว่ากุฏิร้างนะครับเพราะว่ากุฏิหลังนี้ไม่มีใครอยู่ได้สักคนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เพราะว่ามีจอมปลวกอยู่ที่ใต้ นะครับใต้ถุนนะครับใต้ถุนกุฏินะครับเนาะ ครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมงวดเมื่อกี้แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ พระวัดป่ากุฏิร้างเรานะครับเนาะครับอันนี้เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี บางท่านนะว่าเอ้าเพิ่งทำไม เลขเข้าแล้วถึงเอามาลงอ๋อไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี พระวัดป่ากุฏิร้างนะครับผมเป็นเลขแนวทางเลขสูตรนะครับเข้าประจำงวดเมื่อกี้แตกทั้งบนทั้งล่าง ครับวันนี้เราจะมาสอบถามนะครับแนวทางของปู่จะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะเอาไหม
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ลูกกราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
ครับปู่วัดป่ากุฏิร้าง
ค่ะ โอ้ค่ะงวดนี้ฝันดีบ่ปู่
ก็ ขอเจริญสุข ญาติโยม ทางอุดร วันนี้ก็หลวงพ่อ ก็ จะให้โชคลาภ
ค่ะ เป็นนิมิตฝันบ่ค่ะ
ถ้าหากว่า
หรือว่าเลขสูตรคะ
ผู้มีโชคก็จะได้ไม่มีโชคก็แล้วไป เรียกหลวงพ่อไม่ค่อยผิด
ค่ะ
งวดก่อนงวดก่อน มันมี หกเจ็ด เก้าศูนย์สามสองเนี่ยงวดก่อนทั้งสองศูนย์ทั้งสาม งวดก่อน หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามสี่มันออกทั้งหกทั้งบนทั้งล่าง
อืมแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
งวดล่างงวดก่อนนะ
ครับผม
งวดนี้
ค่ะเป็นเป็นสูตรนะคะปู่
งวดนี้แปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งสองสี่ห้าเตียวในนี่ ถูก เตียว
ตีเอาเนาะค่ะเนาะ
ที่เป็นสิบแปดก็ได้สิบเก้าก็ได้สองห้าก็ได้สิบสี่ก็ได้ นะอยู่นี่แหละเตียว
อ
หลวงพ่อตีให้แค่นี้
ืม ค่ะ
หลวงพ่อตีให้สิบเก้าสิบสี่ สองห้า หนึ่งเก้าสิบแปด หนึ่งห้าหนึ่งสี่ ตีให้แต่ว่าจะตีไปไหนก็แล้วแต่แต่ในออกในนี่
อืม
บ่บนกระลัง อาจจะเป็นสามตัวในนี่หรือสองตัวบ่บนกระลังอาจจะเป็นล่างเป็นบนอยู่ในนี่ มีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้า เลขที่หลวงพ่อรักๆจริงๆก็คือสิบห้าสิบสี่ นอกนั้นตีเอา
อืม
แต่ฝันก็ไม่ค่อยได้ดอกฝัน
ฝันฝันจังไดค่ะปู่
มันมันมันฝันมันไม่ค่อยนั่นนะ มันตีไปได้เพราะว่ามัน ถ้าใกล้ๆมือมันจะฝันดีเดี๋ยวนี้มันฝัน
โอ
ฝันฝัน้ว่าคักตีเลขไม่ได้
ให้
ส่วน
ให้ต่องวดไว้ก่อน
เออต้องงวด
ส่วนส่วนส่วนมากจะเข้าเลขสูตรนะครับปู่
เออจะเขาเรียกสูตร
โอ
งวดก่อนก็
อืม
้
งวดก่อนก็ฝันอยู่แต่ว่าโอ้มาฝันอย่างนี้ตีตีว่าเป็น
อืม
งวดก่อน
ครับ
งวดก่อน ฝันแต่ว่าตีบ่เป็นแต่ว่าเข้าบ่ปู่
เออ เขาอยู่เขาศูนย์
โอ้งวดนี้บ่ทันฝัน
ฝันเอาปล่อยปล่อยโคมสิขึ้นสิทั้งขึ้นทั้งลงทั้งขึ้นทั้งลงเอ้า
เออ
เท่านั้นมันเลยเป็นศูนย์สาม
อืม
งวดนี้มันมันก็จังได้ล่ะฝันเห็นแต่เขาแห่ดอกเงินแห่ต้นเทียนแห่เงินแห่ทองจักไปทอดเส เท่านั้น
อืมก็ฝัน
อืม
แต่ว่าตามหลักมันสิอยู่ในหลักสูตรนี้แน่นอน
นิมิตดี
ครับไหนปู่เขียนให้ดูหน่อยครับผม
นี่เด้
เขียนแล้ว
ครับ ไหนโชว์โชว์
ตีเตียวนะไม่ต้องตีให้นะ
อ๋อปู่
ปู่ตีให้หน่อยครับ ตี
ตีให้เหรอ
ครับ ลูกหลานไม่รู้จะ
บ่
ตี
ตีแบบไหนนะครับปู่
<laughs> ลูกหลานปึกให้ได้ปู่ ปู่จับคู่ให้นะคะ
ครับเอาตัวเน้นให้ด้วยนะครับปู่
วงตัวเน้นน้ำเด้อค่ะ
แค่นี้
อืมค่ะ
อืม
ว่างนี่ก็ได้ครับ
นี่นะครับปู่
อ่าโอปอ
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้นะ
ว่างไว้ตักปูก็ได้อะ
อ่ะขออนุญาตนะครับปู่
ค่ะเอาให้โอปอจำให้อืมตีออกมาซ้ำนี่
แค่นี้ตีออกมา นี่นี่
คือ เนี่ยหมดหมดนี่ใช่ปู่
นี่สูตรสูตร
สูตรอันอันนี้สูตร
อืมมันก็อยู่นี่แหละเนี่ย
คือ
นี่นี่ นี่ นี่ นี่
ครับ
อันเดียวนี่
โอ้ปูจับคู่ออกมาแล้ว
นี่
เน้นล่างเน้นบนครับปู่
จับออกมาแล้ว ตามที่จริงมันก็บนล่างนั่นแหละไม่บอกไม่บอกว่าจะ
บนล่าง ครับ
มันจะเป็นบนล่างแหละคาว่าบนคาว่าล่างมันออกบน
ครับ
ถ้าบนออกล่างมันอยู่บนล่าง
ครับ
ค่ะ
นี่แถวนี้
โดยมากมันออกล่างแหละ
โอ้ ครับ มีเน้นพิเศษไหมครับปู่
นี่เนี่ยออกมาตีออกมาให้แล้วเนี่ยเขาจะตีไปยังก็แล้วไปหลวงพ่อตีให้ได้แค่นี้
ครับ มีสิบแปด สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็สี่ห้าหนึ่ง
อืม เท่านั้นแหละตีออกมาจากนี่เลย
ครับ เดี๋ยวขอขอขออนุญาตนะครับ
อ๋อไม่พลาดหรอก
อืมเลขเลขมาหนึ่งบ่ปูหวน
มาหนึ่งละ
ครับ
มาหนึ่ง
โอ้เลขมาหนึ่ง
เลขมาหนึ่งเลย
ค่ะเลขมาหนึ่งเนาะค่ะ
หนึ่งเป็นหลัก
ครับ แล้ว เน้นพิเศษบ้างไหมครับปู่ ชอบตัวไหนครับปู่ วงวงกลมวงกลมให้ดูหน่อยครับ
หลวงพ่อชอบเหรอ อืม ชอบเขาชอบตัวนี้เลย
หนึ่งสี่ อืม นะครับ ขอโชว์ โชว์ให้ เอฟ ซี ได้ดูหนะครับปู่ นะครับผม งวดก่อนนี่แตกทั้งบนทั้งล่าง
เมื่อก่อนมัน มันมีหกเจ็ด
ครับ
ศูนย์สาม สามสี่
อืม
สามสี่นะทุกคน
เป็นสูตรนี้ใช่ไหมครับปู่
เป็นสูตรนี่แหละแต่มันมันมันเข้า
ครับ
งวดก่อนงวดก่อนมันออกศูนย์ห้ามันไม่เข้า
ครับ
มันออกเข้างวดนี้ถ้าเข้างวดหนึ่งมันต้องออกสามงวดค่อยออกทีหนึ่ง มันเข้างวดนี้ออกอีกงวดหน้าออกอีก
อ๋อ
แต่ไม่ต่องวดต่อไปจะไม่ออก จะเป็นงั้น
เอา เอางวดเมื่อกี้เข้าแล้วงวดต่อไปจะเข้าไหมล่ะครับปู่เข้าเข้าสามครั้ง
เข้าเข้า
เข้าสามงวด
สามสี่ครั้งออกที่หนึ่ง
โอ
บางหนึ่งมันก็เขาสามงวดเด้
้
อ
ครับ
มาออกงวดบางหนึ่ง
ืม
อ๋อ
ออกงวดอันศูนย์หามันบ่มีมันมีแต่หาตัวเดียว
เรายังมีโอกาสอีกสามงวด
บัดนี้งวดนี้มีบัดนี้
ครับผม
บางหนึ่งหลวงพ่อก็เลยบ่เชื่อว่ามันเป็นจังไดได้ออกอีหลีล่ะ งวดนี้อยู่ในในนี่เลยนี่
โอ้
อยู่ในนี่เตียวนี่ตีตีเลยเตียวนะนี่
ครับ เลขสูตรปู
อืม
สี่งวดจะหลุดอยู่งวดหนึ่ง
อืม เออ
ครับ แต่แต่งวดก่อนนี่หลุดไปแล้ว อันนี้อันนี้เพิ่งเข้างวดแรก
เข้างวดแรกออกมาแล้ว
ครับ งวดนี้งวดที่สอง
หกเจ็ดกับศูนย์สามออกมาทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว
งวดนี้มันจะเป็นล่างตัวเดียวหรือบนตัวเดียวก็ได้หรือที่ออกทั้งบนทั้งล่างก็ได้หรือออกสามตัวก็ได้
ครับผม โอ้ครับครับ
แล้วแต่นะมันหลวงพ่อไม่รู้
ครับครับครับ
เอาดีนะ ขอให้โยมโชคดี
ครับ ขอโชว์โชว์
เอาดูเอา
โชว์หน่อยครับปู่
ตีออกมาแล้วนี่
ครับผม
จะหลวงพ่อจะตีถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ แต่ว่าตีออกมาจากนี่แหละไม่ออกไปไหน
อ๋อ มันมีตัวหลักอยู่แม่นบ่ค่ะปู่
ฮะ
ตัวหลักมันก็
อืม
แปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้าแม่นบ่ค่ะ
เอออยู่นี่แหละ
ให้จับคู่กันเอา
จับคู่กันเราจะได้หกตัวให้มา
โอ
แต่หลวง้พ่อตีออกอย่างไรก็หาหกตัว
อ
นี่ตีออกมานี่สิบืแปดนี่สิบสี่สิบห้าสองห้าเท่านั้นแหละ
ม จับคู่กันออก
ถ้าสามตัวก็สี่ห้าหนึ่งเท่านั้น
เลขหลักๆมีอยู่แปด
อืม
เลขหลัก
เก้าหนึ่งสองสี่ห้าค่ะ
อืม
เนี่ย
โอปอจับ
หลักของมันก็
จับครับ
มีหนึ่งเป็นหลัก
เอาลงอีกโอปอ
หนึ่งหน้าหนึ่งหลัง
อ่า
อืม
เดี๋ยวปูปูปูจับนิ่งๆนะครับปูโ
อืม
อืม
อเคครับ
ขอให้โยมโชคดีที่เอานี่หลักสูตรของมันหกตัวขยายออกมาได้แค่นี้หรือจะ
ค่ะ
โยมจะขยายไปอีกก็แล้วแต่แต่หลวงพ่อวัดร่าง ตีออกมาแค่นี้จะเป็นยังไงก็ดูเอา
กุฏิร้าง
เออ
ทำไมถึงว่ากุฏิร้างครับปู่
เข้าใจไหม ที่พูด <laughs> นะขอให้โยมโชคดี
ครับผมเข้าใจครับ ครับ
จงเจริญรุ่งเรือง ลองดูงวดนี่จะเป็นยังไง
ค่ะ
งวดก่อนนี่ว่าจะให้หลักสูตรเราจะไม่ให้ให้หลวงพ่อเลยขยายออกมาขยายตัวไม่ถูก
อื ม
เพราะมันออกมาแล้วไม่ไม่ออกตัวเก่านะ
ครับ
อืม
เลยไม่เอามันออกอีนี่ล่ะ
ออกอีหลีอ
อ
อ่า งวดืนี้
ืม
ม
งวดนี้ ต้องตีออกออกให้ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ตีออกอยู่นี่เลย
ทางช่องก็เพิ่งได้มาทำครับปู่
เออเอาดูนะ
ครับ
มีแค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วแต่ดวงวาสนาหกตัวตีเอาหลวงพ่อตีให้ได้แค่นี้ตีให้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าตีให้ได้ห้าตัว
ครับผม
สี่ห้าหนึ่งสองห้าสิบห้าสิบสี่สิบแปด เด่นสิบสี่รองสิบห้าพอ
ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณหลวงปู่นะครับที่ได้เมตตาทางช่อง
เออ ขอให้โยมโชคดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองตีให้เป็น
ครับ
สูตรของมันไม่พลาดหรอก
ครับสาธุครับปู่ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
สูตรเลขไม่พลาด
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่ากุฏิร้างนะครับผมปู่ได้มาอยู่กุฏิร้างแห่งนี้นะฮะ ครับผมอ่ะแนวทางของปู่ก็คือ ที่เน้นให้ก็มีหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้า ส่วนเลขสามตัวก็สี่ห้าหนึ่งนะครับผม
โยมเตียวอยู่สูตร
ส่วนเลขซ้ายมือแปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้านี่ก็คือเป็น
ขอชอบตัวนี้เอาเลย
เลขหลักนะครับผมงวด
ไหนหลักไหน
เมื่อกี้นะครับผม แต่ทั้งบนทั้งล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับผม เลขปูสี่งวดจะหลุดหนึ่งครั้งนะครับ งวดก่อนหลุดนะครับ งวดเมื่อกี้เข้า จะเข้าอีกประมาณสี่งวดหรือสามงวดนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ ปู่วัดป่ากุฏิร้างนะครับผม ครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ปู่วัดป่ากุฏิร้างครับผม หนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ วงกลมให้คือปู่เลขปู่ชอบนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ